พระเจ้าเพียงพระองค์เดียวและเป้าหมายของชีวิต ลองจินตนาการถึงแถวของก้อนหินหนักๆ ที่พิงซ้อนกันอยู่ หากหินทุกก้อนพิงอยู่กับก้อนที่อยู่ด้านหลัง และก้อนที่อยู่ด้านหลังก็พิงอยู่กับอีกก้อนหนึ่ง หินทั้งหมดก็จะล้มครืนลงมา เพื่อที่จะให้หินทุกก้อนตั้งอยู่ได้ จะต้องมีบางสิ่งที่ปลายแถว ซึ่งไม่พิงอยู่กับสิ่งใดเลย เป็นสิ่งที่ทรงพลังพอที่จะค้ำจุนทุกสิ่งเอาไว้ เป็นสิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่น ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลก็เปรียบเสมือนก้อนหินเหล่านั้น เช่นเดียวกับที่หินแต่ละก้อนต้องพิงหินก้อนอื่นเพื่อจะตั้งอยู่ได้ ทุกสิ่งในจักรวาลจำเป็นต้องอาศัยสิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เพียงเพื่อที่จะดำรงอยู่ ตัวคุณต้องพึ่งพาอากาศ น้ำ และอาหาร อาหารต้องอาศัยผืนดิน สายฝน และดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ต้องอาศัยกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ ไม่ว่าคุณจะมองไปที่ใด สิ่งหนึ่งย่อมต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่น ๆ อีกหลายสิ่งเสมอ วิทยาศาสตร์อธิบายความเชื่อมโยงเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี โดยบอกเราว่าสิ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับอีกสิ่งหนึ่งอย่างไร แต่วิทยาศาสตร์ไม่ได้อธิบายว่าทำไม แถวของก้อนหินทั้งหมดถึงตั้งตระหง่านอยู่ได้ตั้งแต่แรก วิทยาศาสตร์ไม่ได้ตอบคำถามที่ว่า สิ่งใดที่มีอำนาจมากพอที่จะค้ำจุนทุกสิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนั้น เราต้องมองให้ไกลกว่าห่วงโซ่ของสิ่งที่ต้องพึ่งพากันและกัน จะต้องมีพระผู้เป็นเจ้าที่ค้ำจุนทุกสรรพสิ่ง แต่พระองค์ไม่พิงและไม่พึ่งพาสิ่งใดเลย พระผู้เป็นเจ้าผู้ซึ่งค้ำจุนทุกสิ่ง แต่ไม่ถูกค้ำจุนโดยสิ่งใด คือสิ่งที่เราเรียกว่าพระเจ้าผู้ทรงอำนาจ เป้าหมายของชีวิต ดังนั้น พระเจ้าผู้ทรงอำนาจจึงได้ทรงสร้างเราและทุกสิ่งรอบตัวเรา หากเรามองไปรอบๆ เราจะเห็นว่าทุกสิ่งมีเป้าหมายที่ชัดเจน ดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นแก่โลก และดึงน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อตัวเป็นเมฆ สายลมพัดพาเมฆ ฝนจากเมฆทำให้พืชพรรณเจริญเติบโต พืชและสัตว์เป็นอาหารให้กับมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่ดูเหมือนเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือไร้จุดหมาย เมื่อแม้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตยังมีเป้าหมาย คำถามที่สมเหตุสมผลจึงเกิดขึ้นคือ ทำไมพระเจ้าผู้ทรงอำนาจจึงทรงสร้างมนุษย์ ผู้ซึ่งมีสติปัญญาและความตระหนักรู้ในระดับสูงสุด เพื่อตอบคำถามนี้ พระเจ้าได้ส่งบรรดาศาสนทูต prophets เพื่อนำสาสารของพระองค์มายังมนุษยชาติ ตั้งแต่ศาสนทูตอาดัม นูห์ อิบราฮิม อับราฮัม มูซา โมเสส ดาวูด เดวิด สุไลมาน โซโลมอน อีซา เยซู และยะยา จนถึงศาสนทูตท่านสุดท้าย ท่านศาสดามูฮัมหมัด ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ศาสนทูตทุกท่านมาพร้อมกับข้อความที่ชัดเจนเหมือนกันคือ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาเพื่อเคารพภักดี และเชื่อฟังพระองค์ และชีวิตในโลกนี้คือบททดสอบความเชื่อฟังต่อพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ทุกการกระทำ คำพูด ความคิด และเจตนาของเราจะถูกบันทึกโดยเหล่าทูตสวรรค์ ช่วงเวลาแห่งความตายคือเมื่อการทดสอบสิ้นสุดลง และผลลัพธ์จะถูกเปิดเผย ผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยความศรัทธาในพระเจ้า ผู้ทรงอำนาจและประกอบคุณงามความดีจะได้รับความสำเร็จในสวรรค์ตลอดกาล ส่วนผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาในพระเจ้า ผู้ทรงอำนาจจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ในไฟนรก เรารู้ความจริงได้อย่างไร เรารู้ได้อย่างไรว่าบรรดาศาสนทูตได้มาทำหน้าที่แล้ว พวกท่านได้ทิ้งคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับจากพระเจ้าไว้ คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเกิดการเปลี่ยนแปลงและบิดเบือนไปตามกาลเวลา ยกเว้นพระมหาคัมภีร์อัล Quran ซึ่งได้รับการรักษาไว้อย่างสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ เป็นเวลากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้ว แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอัล Quran มาจากพระเจ้าผู้ทรงอำนาจจริงๆ ลองคิดถึงคุณลักษณะที่จำเป็นของพระเจ้า พระองค์ต้องไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด หากพระองค์เริ่มมีตัวตนขึ้นมา พระองค์ย่อมต้องพึ่งพาบางสิ่งทำให้พระองค์เกิดขึ้น ดังนั้นพระองค์ย่อมไม่ใช่ผู้ที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด หากพระองค์ดับสูญหรือสิ้นสุดลง พระองค์ก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งพิงของทุกสิ่งได้ เพราะการสิ้นสุดของพระองค์ย่อมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องสิ้นสุดลงด้วย ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด พระองค์ต้องทรงเป็นหนึ่งเดียว หากมีผู้สร้างสององค์ ความประสงค์ขององค์หนึ่งย่อมจำกัดอำนาจของอีกองค์หนึ่ง และผู้ที่มีข้อจำกัดย่อมไม่อาจเป็นพระเจ้าได้ ตัวอย่างเช่น หากผู้สร้างองค์หนึ่งต้องการให้ดวงอาทิตย์ขึ้น และอีกองค์หนึ่งต้องการให้มันตก จะมีเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่ทำสำเร็จ ผู้ที่ล้มเหลวย่อมไร้อำนาจ และผู้ที่ไร้อำนาจย่อมไม่สามารถเป็นพระเจ้าที่ทุกสรรพสิ่งต้องพึ่งพาได้ และประการสุดท้ายพระองค์ต้องไม่เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างในทางใดทางหนึ่ง หากพระองค์เหมือนกับสิ่งถูกสร้าง พระองค์ก็ย่อมต้องพึ่งพาสิ่งอื่น เช่นเดียวกับสิ่งเหล่านั้น และพระองค์ก็จะไม่ใช่ผู้ที่ทุกคนต้องพึ่งพา ลองถามตัวคุณเองว่า จากบรรดาพระเจ้าทั้งหมดที่ผู้คนเคารพบูชา พระเจ้าองค์ใดที่มีคุณลักษณะตรงตามเกณฑ์ทางตรรกะเหล่านี้ พระเจ้าองค์นั้นคือพระเจ้าผู้ส่งพระมหาคัมภีร์อัล Quran ลงมา ในบทที่หนึ่งร้อยสิบสอง Allah ตรัสว่า จงกล่าวเถิด พระองค์คือ Allah พระผู้ทรงเอกะ Allah ทรงเป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่ประสูติและไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ พระเจ้าองค์เดียวผู้ไม่ต้องการสิ่งใด ทุกสิ่งต้องการพระองค์ ผู้ทรงนิรันดร์ ไม่มีบิด ไม่มีบิดา แตกต่างจากสิ่งที่ถูกสร้างอย่างสิ้นเชิง ไม่มีหุ้นส่วน ไม่มีผู้ใดเทียบเท่า อัล Quran อธิบายพระเจ้าตรงตามที่ตรรกะระบุว่าพระองค์ต้องเป็น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าพระมหาคัมภีร์อัล Quran เป็นคัมภีร์ที่ส่งมาจากผู้สร้างจักรวาล Allah ผู้ทรงอำนาจ คำเชิญชวนดังนั้น เราขอเชิญชวนท่านเข้าสู่ Islam สู่การเคารพภักดีต่อพระเจ้าที่แท้จริง ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้า แผ่นดิน และสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ การเข้าสู่ Islam ทำได้ง่ายๆ เพียงกล่าวด้วยความจริงใจว่า ข้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรค่าแก่การเคารพภักดีนอกจาก Allah และข้าขอปฏิญาณว่ามูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของ Allah อัชฮะดูอัน ลาอิลาฮะอิลลา Allah วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัน หากเราผิด คุณก็เสียเวลาเพียงสามนาที เพียงสามนาที คุณจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหน้าอันเป็นนิรันดร์ หากคุณเดินหันหลังกลับไป ประตูสู่ความสุขชั่วนิรันดร์เปิดกว้างอยู่แล้ว คุณจะก้าวเข้าไปหรือไม่